ขั้นตอนแรกนะคะก็ใส่ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะสามเกลอ ขาดไม่ได้นะคะในการหมักย่างทุกชนิดนะคะ อันนี้เราวันนี้เราจะใช้ เนื้ออบเป็ดเจ็ดกิโลนะคะ ใช้สามเกลอ ประมาณนี้นะคะ ใช้กระเทียมสองหัวใหญ่ รากผักชีสิบราก แล้วก็พริกไทยประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ขิงตามละเอียดนะคะ ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ หรือว่าห้าสิบกรัมนะคะ นี่คือขิงแก่ขิงสดนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งเนื้อจะละเอียดนะคะ เราใช้ของตราเด็กสมบูรณ์นะคะ ใส่เต้าเจี้ยวประมาณสามทัพพีนะคะ ใส่ผงพะโล้นะคะ เราจะใช้ซองนี้นะคะ สิบสองกรัม ใส่หมดทั้งซองนะคะ ประมาณ สิบสองกรัมก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใช้รสดีรสหมูนะ ใช้ประมาณเกือบๆหนึ่งทัพพีนะคะ หรือว่าประมาณสี่สิบกรัมนะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมสองทัพพีนะคะ ใส่น้ำตาลทรายห้าสิบกรัมนะคะ ใส่น้ำมันพืชหนึ่งทัพพีนะคะ ใส่ซอสปรุงรสนิดหน่อย พอให้ หอมๆแล้วก็พอให้น้ำซอสเป็นน้ำนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ ใช้สีแดงนะ มันจะมีระหว่างสีแดงกับสีส้มนะคะ แต่สำหรับเป็ด เราจะใช้สีแดงนะคะ ถ้าเป็นไก่เราจะใช้สีส้มนะคะ ของที่ร้านนะ ก็ใครจะไปละลายน้ำก่อนก็ได้ แต่ว่าเรา ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็คนดู คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็ดูสี สีประมาณนี้นะคะ มาดูในส่วนของเนื้อเป็ดนะคะ อันนี้คือเราหั่นไว้เป็นชิ้นพอดีกับหนึ่งกล่องแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้เช็คดูว่าเรารับสามารถรับออเดอร์ได้ทั้งหมดกี่กล่องนะคะ ทั้งหมดนี้คือเราจะรับออเดอร์ได้เจ็ดสิบกล่องนะคะ เราหั่นเป็ดออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ได้ เจ็ดสิบชิ้นนะคะ จากเจ็ด เอ่อ เออ จากเป็ด <laughs> ขอโทษนะคะ จากเป็ดเจ็ดกิโลค่ะ ก็ตกประมาณกล่องละหนึ่งขีดนะคะ เพราะว่าเนื้อเป็ดเขาราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็วิธีการทำก็ค่อนข้างที่จะใช้เครื่องปรุงเยอะ วิธีทำยุ่งยากนะคะ แล้วเราขายถูกนะคะ ขายในราคากล่องละหกสิบบาท แถมมีบริการส่งด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าเขาก็เข้าใจถึงต้นทุนวัตถุดิบต่างๆนะคะ อันเนี้ยเวลาย่างเสร็จนะ มันก็จะออกมาแบบหั่นเป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้นอย่างเงี้ย มันก็ได้หนึ่งกล่องพอดีนะคะ แต่อาจจะหั่นแนวนี้มันก็จะได้หลายชิ้นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ชิ้นผอมก็ยาวหน่อยนะคะ เนื้ออกเป็ดนะคะ เขาก็จะมาเป็นชิ้นประมาณเนี้ย ชิ้นยาวๆประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเราก็ใครจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้นะ แต่วิธีของแตงก็คือแตงจะเอามาตัดเป็นชิ้นสำเร็จไว้ตอนหนึ่งกล่องเลย แตงจะได้รับออเดอร์ถูกนะคะ จะได้แบบออเดอร์พอดีนะคะ นำเป็ดลงไปใส่เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ล้างมือสะอาดแล้ว เราจะต้องใช้มือในการคลุกขยำให้น้ำซอสซึมเข้าสู่เนื้อเป็ดนะคะ นี่นะคะคือเป็ดที่หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แต่ก็นำมาจัดเรียงใส่ในหม้ออบลมร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวก็จะอบนะคะ จะอบด้วยไฟ สองร้อย องศา สิบห้า นาทีนะคะ เอาด้านหนังขึ้นก่อนนะ นี่นะคะคือเป็ดรอบแรกที่เราอบไว้นะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ สีก็สวยน่ารับประทานมากๆค่ะ ใช้ไฟ สองร้อย องศา สิบห้า นาที เอาด้านหนังขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเอาด้านหนังลงใช้ไฟ สองร้อย องศาต่ออีก สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้เนื้อเป็ดที่หนังสีสวย แล้วก็เนื้อข้างในฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวเวลาอบเสร็จหมดนะคะ เดี๋ยวแตงจะหั่นข้างในให้ดูค่ะ
เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แตงไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูเยอะนะคะ เพราะว่าหม้ออบเกือบเสียกระทันหันค่ะ แตงต้องวิ่งไปหาอันสำรองมาเปลี่ยนนะคะ เสร็จออกมาแตงก็จะทำขายกล่องละ หกสิบ บาทค่ะ มีขิงดองและกวางตุ้งลวกด้วยนะคะ แตงขายในราคากล่องละ หกสิบ บาทนะคะ มีบริการส่งถึงที่ค่ะ